คำสอนของพ่อข้อที่สาม ความเพียร ลูกอันเป็นที่รักของพ่อ ลำดับต่อไป เมื่อลูกทราบว่า คนดีคือผู้ที่ต้องประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธศาสนา และตามพระบรมราโชวาทแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว และดังที่พ่อได้บอกไว้ว่าการทำความดีนั้นทำยาก เพราะฉะนั้น ลูกต้องตั้งใจทำดีให้มากที่สุด ด้วยความเพียรพยายามอย่างสุดกำลัง เพราะความเพียรเป็นทางสู่ความสำเร็จ ดังพุทธพจน์ที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ แปลว่า คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัส พระราชทานในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก ทรงครองราชย์ครบห้าสิบปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีความว่า ความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้น คือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไป และระวังป้องกันมิให้เกิดใหม่อย่างหนึ่ง กับความเพียรที่จะสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้บังเกิดขึ้น และระวังรักษาไม่ให้เสื่อมสิ้นไป อย่างหนึ่ง ความเพียรทั้งสองประการนี้ เป็นอุปการะสำคัญต่อการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน ถ้าทุกคนในชาติจะได้ตั้งตนตั้งใจอยู่ในความเพียรดังกล่าว ประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดขึ้นพร้อมทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวม เมื่อพ่อได้รับฟังพระราชดำรัสของพระองค์ท่านในวันนั้น ทำให้พ่อระลึก และได้เข้าใจว่า คนหลายๆคนที่ทำความดี แต่ก็ยังไม่ได้รับผลแห่งการกระทำความดี เหตุเป็นเพราะ ขาดความเพียรในการทำความดี อันได้แก่ หนึ่ง ทำความดีไม่มากพอ สอง ทำความดีไม่สม่ำเสมอ สาม ทำความดีแล้วต้องการผลโดยเร็ว สี่ ทำความดีอย่างไม่ตั้งใจ หรือทำความดีเพื่อหวังผลประโยชน์แก่ตนเองมากเกินควร เขาเหล่านั้นก็จะต้องประสบกับความผิดหวัง และเกิดความทุกข์และท้อแท้ใจได้โดยง่าย พ่อจึงขอให้ลูกของพ่อจงจำไว้ว่า ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใด ขอให้ตั้งใจทำแต่ความดี และขอบอกลูกอีกว่า ความดีจะส่งผลแก่ลูกเป็นความสุขความเจริญนั้น ลูกต้องมีความเพียรเป็นเบื้องต้น ดังหลักธรรมเรื่องความเพียรสี่ข้อ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ คือหนึ่ง ลูกต้องเพียรระวังยับยั้งบาปอกุศลกรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น สอง ลูกต้องเพียรละบาปอกุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป สาม ลูกต้องเพียรทำกุศลกรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดมีขึ้น สี่ ลูกต้องเพียรรักษากุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้งมั่นเจริญและไพบูลย์ เมื่อลูกตั้งมั่นอยู่ในความเพียรทั้งสี่ประการได้เมื่อใด ก็ขึ้นชื่อได้ว่า ลูกของพ่อนั้นเป็นผู้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เมื่อลูกไม่ประมาท ลูกก็จะมีความรอบคอบ สุจริต เที่ยงธรรม และบริสุทธิ์ ความปรารถนาของลูก ก็จะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน บันทึกคำสอนของพ่อ ลูกรัก คนเราเมื่อเกิดความทุกข์ มักจะขาดปัญญา คนมีปัญญา ต้องรู้จักขจัดปัญหาเรื่องทุกข์ ทุกข์กับปัญญาเปรียบเสมือนมือของเรา ทุกข์ เปรียบเสมือนหลังมือ จับสิ่งของไม่ได้ ปัญญาเปรียบเสมือนฝ่ามือ สามารถสำเร็จประโยชน์ในการจับได้ ลูกรัก การทำความดี เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ยืนต้น ปลูกต้นหนึ่ง ทำให้พื้นที่ของวัชพืชน้อยลง ปลูกหลายต้น และปลูกอย่างต่อเนื่อง วัชพืชหรือความชั่วก็หมดลดน้อยลง ผลหรือความดีก็จะยั่งยืนและยาวนานตลอดไป ลูกรัก เกิดมาเป็นคน จงดูต้นไม้เป็นตัวอย่าง ต้นไม้ทนความร้อนของพระอาทิตย์ แต่ก็ยังให้ร่มเงาที่เย็นชื่นใจแก่เรา พ่อจึงขอบอกว่า คนเราเกิดมาต้องทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นให้มากกว่าตนเอง ลูกรัก ผู้มีกายและจิตใจที่สมบูรณ์ ไม่ควรต้องทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วย ความเจ็บป่วย จึงเป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับคนที่ป่วย อันเป็นเครื่องหมายของกายและจิตไม่สมบูรณ์ ลูกจงหมั่นรักษากายและใจให้ดี พ่อขอให้ลูกจงดำเนินชีวิตด้วยธรรมะ จงอย่าดำเนินชีวิตด้วยธุรกิจ ธรรมะทำให้มีปัญญา ธรรมะทำให้เฉลียวฉลาด ธรรมะทำให้ไม่โลภมาก ธรรมะ ทำให้ไม่มีความขลาดกลัว ธรรมะทำให้ไม่หลงมัวเมา ธรรมะทำให้ไม่หมองเศร้า และ ธรรมะทำให้เราทุกคนเป็นคนดี ลูกรัก พ่อขอให้ลูกพิจารณาคำว่า เมื่อแย่งกันสุข มันก็ทุกข์ด้วยกัน เมื่อแบ่งปันกันสุข มันก็สุขทั่วหน้ากัน พ่อจึงขอให้ลูก จงแสวงหาความสุขจากการแบ่งปัน